ดีครับตลาดเกิดได้ทุกที่ครับนี่คือ ตลาดวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ เกิดการซื้อการขายสินค้าโดยยายลอยธรรมชาติ เอาสินค้ามาจำหน่าย จักบาทเนี่ยกี่บาทผู้ใหญ่ซื้อยัง
10 บาท
อันนี้อะไรครับนี่ ห่อข้าวมากินโอ้
นี่ข้าวเขา
ยายลอยมี
สินค้า
ถั่ว
มีกับ
มีพริก
มีพริกด้วยนะคะ
โอ้พริกนี่เผ็ดไหม
เทน
กินตั้งแต่2 ทุ่มเผ็ดถึงตี 2ป่ะ
อะไรนะ ผู้ช่วยปลอดสารพิษไหม
ซื้ออะไรครับวันนี้
ถ้าไม่เผ็ดก็ให้หัวหน้ากินดูค่ะ
ซื้ออะไรครับวันนี้
ถั่ว
ถั่วซื้อทุกวันไหม
เดี๋ยวจะได้โปรโมทสินค้าให้
มาทุกขายทุกวันจะซื้อทุกวัน
โอ้นี่คือ
เดี๋ยวจะโปรโมทสินค้าให้
อ้าวช่วยโปรโมทสินค้าหน่อยครับผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่น้อย จะช่วยโปรโมทพริก กับอะไรครับนี่
ยาง
ต้องเชื่อว่ามันเผ็ดจริงๆ
ถั่วฝักยาวกับ พริกนะคะปลอดสาร้พิษทุกอย่างนะคะปลูกเอง
โอ ปลอดสารพิษ ปลูกเองซื้อเอง
วันกำนันทำไมเขามีรายได้อยู่คนเดียว
นักเลงพอ
วันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีนะคะ
ต้องมีมาขาย
ของเรามาค่ะ รวยแต่พี่ลอยที่นี่
ยายลอยวันนี้เอามากี่บาท
อันนี้เหรอ เอามาพัน
20 อันนี้พริก 20อันนั้น10 บาท
เดี๋ยว 1,600
1,600โอ้นี่กระเป๋าเงิน
นี่กระเป๋าเงินจ้ะเป๋าเงินเป๋าเงิน
ป้าเจ้าคือแน่นอนเถอะวะ
คนจะรวยช่วยไม่อย่างน้อยก็ต้องเสีย
คุณไปร้อยไอ้แหลกเงินนะครับ
นี่
อย่างน้อยต้องเสียตังค์ 30 บาทอันไหนที่ไม่คุยกัน
สารวัตรมาแลกเงิน โอ้โอ้โอ้
วันประชุมต้องเสียตังค์อย่างน้อย30 บาท
อ้าวกำนันเอาอะไรครับกำนัน
ซื้อวันนั้นก็ยังไม่ได้กินเลยนะวันที่ท่านผู้ว่ามาน่ะ
ซื้อวันนั้นยังไม่ได้กินวันนี้ซื้ออีก
ซื้อไปกองไว้
แจกลูกบ้านก็ได้ครับ
เอานะกิน
นี่ครับท่านกำนันสาว
ช่างก่อน
สวย นะครับจากตำบลละลม กำนันหมาดๆเนาะ
ค่ะ
กี่เดือนแล้วเป็นกำนัน
ยังไม่ถึงเดือนค่ะ
เดี๋ยวถามพี่ก่อนว่าไอ้เป็นผู้ใหญ่กี่เดือนแล้วไปเป็นกำนันกี่เดือน
เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นกำนันต่อเลย สุดยอดครับ
ไปอบรมก็ถามว่าเป็นกำนันกี่ปีแล้วครับ เป็น4 วันค่ะ
<laughs>
อ้าว4 วันเหรอ
4 วัน เอามาเท่าไหร่วันนี้ 1,600โอ้โห
เขารวยอยู่คนเดียว
ไม่ธรรมดาเนาะกำนันเนาะ นี่คือยายลอยธรรมชาติวันนี้ตั้งเป้าที่ 1,600 บาท คิดว่าจะหมดไหม
ไม่ได้มาประชุมอย่างเดียวนะเนี่ย
พอการขาย
เออ ดีมากเลยนะครับทำให้ ทุกที่เป็นตลาด
ไม่พอแจกไหม
ไม่พอขาย
ไม่พอขายนะครับนี่คือตลาดชุมชนนี่กำนันกำลัง หาเงินมาซื้อ
พอยบ้านเนี่ยพอยบ้าน มัดละ10 บาทจ้า
โอ
มัน้ละ10 บาทเอาอีก
ถูกกว่าที่คิดเนาะ
เอาอีกเนาะ
ถูกกว่าที่คิดใช่ไหม
เอาไปฝาก พี่ก็เลือก
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในบ้านตะแบงใต้เพราะมีคนเดียวนะครับผู้ใหญ่บ้านมีคนเดียว
สวัสดีค่ะพัฒนาที่หล่อที่สุด
เพราะมีคนเดียว ผู้ใหญ่โสซื้ออะไรครับวันนี้ ซื้อถั่วซื้อไปแล้วเป็นไงบ้างถั่วร้านนี้เจ้านี้
กรอบอร่อย
กรอบอร่อยหวาน ปลอดสารพิษ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กำนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านี่ครับท่านผู้ใหญ่อภิญญา ตำบลนี้ทำไมมีผู้ใหญ่ผู้หญิงเยอะจังเลย
ผู้หญิง
อ๋อบอกดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
นี่ครับยายลอยรับทรัพย์อีกแล้วครับ ยายลอยรับทรัพย์ผู้ใหญ่สมเกียรติไม่เอามาขายบ้าง
พี่ลอยเอาสี่ก็ได้
เยอะกว่าเงินเดือน
ซื้อสี่แผ่นแล้ว
ได้เยอะกว่าเงินเดือน
โคกน้องหน้าเจ้าเลย
แม่มาละ10
เอาป้าตัวมาขาย
มาละ10 บาทพี่น้องเอ้ย
พี่ลอย 3 วันได้เยอะกว่าเงินเดือน
มาละ10 บาทนึกว่ามาละเศร้า
นี่ครับ
อุ้ยตาย
เปลี่ยน ทุกที่ให้เป็นตลาด นะครับตลาดเกิดขึ้นเมื่อ
แถมเด็ก
ผู้บริโภคกับผู้ผลิตมาเจอกันนะครับ ผู้ผลิตผู้บริโภคมาเจอกันเป็นวิธีแบบธรรมชาตินะ
ตลาด
เอามาได้พี่น้อง
นี่
จ้า
กระเป๋าเงินยายลอยเก็บทรัพย์อย่างเดียววันนี้
ดูกระเป๋าเงินนะคะ
พัฒนาการมันพัฒนาการมันกินไงไงเนาะ
กระเป๋า
กินไง
กินอะไร กินคลิปเหรอ
นี่ครับนี่
โอ้
ฮีโร่
ไม่โฆษณา พริกก็มีโอ้เจียวเจ้าเลยนะครับตลาดวันนี้คึกคัก
ข้าวก็มี
คึกคักมากคึกคักมาจด
สิบบาทเลยจ้า
ซื้อยังครับนี่เอ้ย
คือบัก
บักทั่วนี่โอ้โห คึกคักมากเลยนะครับ อ้าว ตอนนี้ผู้ใหญ่โสแปลงร่างเป็นแม่ค้าเรียบร้อยนะครับจากลูกค้าเป็นแม่ค้า โอ้ ใหญ่ลอยถึงกับขายไม่ทันนะ
บักทัวจากสวนยายลอย อันไหนของยายอันหน่วยใหญ่เอาเท่าไหร่คะ อ้าว
ไหน
เอาตัวไหน
ใหญ่
เอาตัวนี้อ่ะเอาไป30พอ70จ้า
อ้าวขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับนี่เหลือนิดเดียวเองครับ
เพิ่มมาของใหญ่เป็นบอ
ของใหญ่เราของน้อย
เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวนี้นี่
ตึงๆมัน
ตึงตัวนี้
เออ
40จ้าเพื่อน
หอมกรอบหวานเอาพริกด้วยเอา
40แม่
โอ้แสดงว่าซื้อ
เอ๊ผู้ใหญ่บ้านคลองสานทำไมมาซื้อผักบ้านขายผักเนี่ย
จ้า
ซึ่งมือก็เป็นอาชีพไม่กรีดย่างแล้ว
บอ
เก็บเห็ดขายค่ะ
เก็บเห็ด
อะไรเข้ามาจ้าเป็น40จ้าผู้ใหญ่
ลั่นของมันสาร
จ่ายแล้ว
เอาสองมา
อ้าวสอง
เอาพริกด้วยไหมจ๊ะ บอกพริกบอกพริกเนี่ยกระจากสวนเอาบ่
เลย ไปเลยหนูฝากคนเดียวเด้ออย่าหามเอาเลย
20จ้าแม่เก็บเงิน
ยายลอยยิ้มวันนี้1,600 1,600
แม่สองอัน
ยิ้มมดมือวันนี้ยิ้มเปื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บอีก
เออ
อย่างเขาตัดยอดบัว
เดือนหนึ่งได้กี่ รอบเอามาขายนี่
เดือนหนึ่งเนาะ
ถั่วจ้า
ทุกวันไหมขายทุกวันไหม
วันนี้
เพิ่งออกวันนี้เพิ่งออกวันนี้ขายทุกวัน
ขายทุกวันเนาะ
อะไรบ้าง
สร้างก็หอยวันนี้ด้วยจ้า
ผัดน้ำนะซื้อแล้วก็เงี้ยวถิ่มอันนี้
เดินหน้าได้
ได้จ้าได้ยูเส้นได้จะได้มา
เอาอีกเอาอีกสองมัด
เอาเท่าไหร่เอาสองมัดอ่ะพี่ร้อยอีกสองมัดจ้ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอามาสอง
ยายนาอีกสองมัด
ไปเลย
มัดละ10 บาทเนาะ
20
มัดเท่าไหร่
มัดละ 10
10 บาท
โอ้ยขายถึง
เอาอีกเอาอีกบ่เอาไป
ถูกไหมพี่
เอาอีกบ่
ท่านผู้ช่วย
ขายโอ้ยกว่าจะปลูกได้ครับถูกนะครับ
เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
ขายถูก
พอแล้วผมก็กินไม่ได้เลยครับ
อ่ะเอาเงินมาสิคะ
ผมเงินว่าเดือนนะคุณนายเขาหูกันอยู่
ของให้แล้วเอาเงินมา ไอเกียรติเอาเท่าไหร่ กระเป๋าซะก่อน ไอเกียรติไอเกียรติเอาจักบาทคะ
เกียรติเอา
สองเนาะสองได้
บักพริกบักพริกเมิดละบอกบัก
ต้องเบิ้งนี่เราก็เอาใจก็เอาโลดเอาแต่คน
นับให้เลย
เอาโสมมาจากไหนครับโสมฮีโร่เนี่ยโอ้
โอ้นี่ถ่ายโอ้ถ่ายลีตัวนี้เนาะครับครับเอาสองครับเพราะว่าอยู่ผู้เดียวนะ
อ๋อ
หัวหน้าผมอยู่ผู้เดียวกินบ่หมดหรอกครับ
อืม เอาสำนีละสัน
เป็นสิครับ คันอยู่หลายคนอยู่เยอะร้อยเอาสองสามนี่ก็ได้
พอยายร้อยนี่20 บาท
แป๊บเดียวนะครับหมดแล้ว
บักไงนึงนี่
นี่
ติดยิบนี่
เดือนหน้าขอบคุณ
10 บาท 10 บาท
20 บาท20 บาทละพอยายร้อยไป
ค่ะขอบคุณค่ะที่ช่วยอุดหนุน
20 บาท20 บาท
ขายปักตัว
เอาอีกอันนึง นี่สวย
ขอบคุณค่ะที่ช่วยอุดหนุนนะคะ
จะเอา หน่วยใหญ่ดีกว่าไว้ต่ำเว้ย
กินแล้วปลอดภัย
30 จ้า
30 เอาอีกไอ้กำหนึ่ง
เอาตังค์ก่อนอ่ะถั่วจ้าถั่วจ้ากำละ10 บาทพี่จ๋าพี่
ชิมได้
พอใจไหมวันนี้ลูกค้า
จ๋า
พอใจพอใ
มาเยอะ
พี่
จพอใจ
เอาไหม
ทุกเดือนได้รับการตอบรับดี
เท่าไหร่จ้า
จ้ะ
เอา20
นี่ลูกค้ามาอีกคนนึงแล้วฮะ
ได้จ้า เส้นใด เส้นกับให้เส้นจ้า20จ้าพี่
เออ
เอาไหมคะเอาไหมคะเอาเท่าไหร่20นะคะ
เจา
เอาเช้้า20บักคือเช้า
นี่หน่วยซีมกินดิล่ะ
20 บ่ขายขายเช้า
โอ้ตัวนั้น
มันมีแต่เพี
หาคน
ชิม
ยลงเห็นบ่มันงอนี่
ไปซอยกินบักถั่วมีปะเนาะว่าแถวนี้ว่า
อันเพียมันลงนี่มันงอ
หาคนไปซอยกินบักถั่วอยู่บ้านมีบ่
20จ้า20หาคนไปช่วยกินถั่ว
ถั่วไม่ได้ฉีดยาครับ
มันงอหลายโพดมัน
ถั่วปลอดสาร
พ่อใหญ่บุญมี
ฉีดสะเดาได้นี่ถั่วนี่ฉีดสะเดา
ใกล้จะหมดแล้ว
สะเดาเป็นน้ำหมัก
เห็นไหมแป๊บเดียวเห็นไหม
เออผู้ใหญ่โส เป็นไงบ้างวันนี้หลังจากมาช่วยขายแป๊บเดียวเกือบหมดเลย
มีความสุขค่ะ
มีความสุข
ถึงเราจะได้ไม่ได้ทำก็มีความสุขในการขาย
เออมาช่วยเหลือพี่น้องเราเนาะ
ช่วยเหลือพี่น้องค่ะ
โอ้ครับ
เอาปะ
เหลือหรอ
นี่แหละเดือนหน่อยเดียว
ยัง
เอาเท่าไหร่
เหลือกี่บาทเหลือกี่มัด
มาละ10
มาละ10จ้ะ
หมดแล้วครับ
โอ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8
มัดเดียวนี่นะสิพ่อ
อู้ครับนี่ครับบรรยากาศการค้าการขายใน การประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ทุกๆเดือนนะครับยายลอยธรรมชาติวันนี้ 1,600 บาทโอ้โหสร้างรายได้อย่างสวยงามเอาคลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สา